ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักของอาจารย์นันท์ทุกๆท่านครับ วันนี้จะพามาชมพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีกนกนะครับ วรรณะดำหรือว่าสีออกดำนะพี่น้อง ดูภาพรวมก่อนนะครับองค์นี้ก็ สวยงาม มากๆนะครับสวยงามมากๆเลย นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นหลังแบบ เปลือกไม้นะฮะหลังกระดานเปลือกไม้ลักษณะอย่างนี้ จะเรียกว่าหลังกระดานเปลือกไม้นะพี่น้องครับ <coughs> ก็ถือว่า สวยสดงดงามเป็นธรรมชาติมากเลยไหมครับ ให้พี่น้องเห็นชัดๆกล้องชัดๆเลยนะฮะ นี่ครับ ไม่ธรรมดาเลยนะพี่น้องครับนี่ฮะ งดงามมาก นี่ เดี๋ยวเราค่อยมาอธิบายพุทธศิลป์กันให้พี่น้องไปต่อยอดนะพี่น้องครับ นี่ครับสีสัน เนื้อหาที่สวยงามเหลือเกินนะฮะสวยงามมากๆเลย นี่ฮะ นี่ ใบหน้า ลักษณะของลายกนกลักษณะของเส้นซุ้ม นี่ครับพิมพ์ทรงโอ้โหสวยงามคมชัดมากนะพี่น้องครับองค์นี้ เรามาดูพุทธศิลป์กันครับ พระซุ้มกอนั้นถือว่าเป็นพระที่ มีซุ้มเนี่ยโค้งเป็นกอไก่เป็นที่มาของพระซุ้มกอนะพี่น้อง แล้วก็ ฝั่งเนี้ยการโค้งเนี่ยฝั่งนี้จะอวบอ้วนกว่าฝั่งนี้จะค่อนข้างผอมกว่าเห็นไหมครับอวบอ้วนกว่าผอมกว่าแล้วเคล็ดลับไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับขอบซ้อน นี่ครับ จะมีขอบซ้อน นี่จะมีขอบซ้อน ขอบซ้อนที่เป็นธรรมชาตินะพี่น้องครับนี่ฮะ นี่ขอบซ้อนสวยงามมากนะครับนี่เนื้อหาเห็นไหมครับ ความ ความละเอียดเนียนแน่นความหนึบความนุ่มความใส โดยเฉพาะความใสเนี่ย พอโดนเนื้อของมนุษย์นะครับจะเกิดความใสเกิดความผ่องความมัน เพราะว่าพระซุ้มกอนั้นทำมาจากดินละเอียดผสมหัวน้ำว่านแล้วก็เผา เพราะฉะนั้นเนี่ย น้ำมันต่างๆที่อยู่ในว่านน้ำว่านก็จะออกมาเคลือบผิวพระทำให้เวลาเจอเหงื่อเจอใครเจอผิวมนุษย์มันก็จะมีความผ่องความใสนะพี่น้อง อันต่อมาเรามาดูลักษณะความลึกของมิติความลึกเห็นไหมครับลึกมากนะครับแล้วก็เส้นซุ้ม ไม่ใช่เส้นซุ้มลายกนกก็จะเป็นเอกลักษณ์แต่ละข้างจะไม่เหมือนกันเลยนี่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ นี่ตรงนี้กับตรงนี้ก็ไม่เหมือนเห็นไหมไม่เหมือนนะครับตรงนี้กับตรงนี้ก็ไม่เหมือนเห็นไหมครับตรงนี้กับตรงนี้คล้ายกันแต่ไม่เหมือนนะครับเห็นไหมครับจะมีความลึกความชัด มิติเราต้องจดจำให้ได้นะครับ ใบหน้าก็เป็นเอกลักษณ์เห็นไหมครับใบหน้านี่เป็นแบบ พุทธศิลป์เขมรบายนใหญ่หน้าใหญ่นะครับ หน้าใหญ่กรามใหญ่ดวงตาชัดหูสองข้างองศาชันขึ้นไม่เท่ากันฝั่งนี้ชันขึ้นฝั่งนี้ชี้ไปทางนี้นะครับ ลักษณะของหน้าผากลักษณะของใบหน้าลักษณะของร่อง ร่องจีวรเนี่ยจะคมชัดลึกเป็นเอกลักษณ์นะครับ แล้วก็จะต้องขนาดเห็นไหมครับนี่ฮะเห็นไหมครับร่องอย่างชัดเลย คมชัด มีมีมิติมีความลึกความชัดแล้วก็ซอกรักแร้จะลึกมากๆ แกะแม่พิมพ์กดแม่พิมพ์ได้ลึกที่สุดเลยนะแล้วก็ ตื้นๆเนี่ยเลิกคุยเลยแต่ลึกๆเนี่ยโอ้โห แล้วองค์นี้กดได้ชัดเป็นธรรมชาติมากพี่น้องครับนะ ผิวพรรณต่างๆลักษณะผิวพรรณลักษณะของพุทธศิลป์นั้น เป็นธรรมชาติเหลือเกินเห็นไหมครับ การวางมือวางขาเข่าจะกว้างชนเส้นซุ้มด้านในเลย ลักษณะของบัวเล็บช้างห้าเม็ดจะเป็นเอกลักษณ์นะครับ อ่านี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าแต่ละเม็ดนั้นจะเป็นเอกลักษณ์ นะครับที่เรียกว่าบัวเล็บช้างเพราะว่ามันใหญ่กลีบมันใหญ่นะครับ อันนี้คือพุทธศิลป์ด้านหน้านะพี่น้องครับเห็นไหม สวยงามมาก สุดยอดจริงๆนะครับ ทีนี้ด้านข้างนะครับจะเป็นพระที่ไม่มีการตัดขอบนะครับเป็นขอบสำเร็จรูปเพราะฉะนั้นด้านข้างก็จะค่อนข้างที่จะประณีตเรียบ แต่ดูดีๆมักจะมีเหลี่ยมหลบมุมเหลี่ยมหลบมุมเล็กๆนะครับเหลี่ยมหลบมุม เนี่ยมักจะมีเหลี่ยมหลบมุม แล้วก็ฝาหลังมักจะเล็กกว่าฝาหน้าก็คือหน้าจะบานนิดๆหลังจะสอบนะครับ แล้วองค์นี้เนี่ยด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นลายกระดานเปลือกไม้เห็นไหมครับเป็นลายกระดานเปลือกไม้ นี่เราดูชัดๆเราจะเห็นว่ามีความเป็นธรรมชาติสูงมากเห็นไหมครับ มีความเป็นธรรมชาติเห็นไหมฮะลายอย่างนี้ นี่ครับ ไม่สามารถปลอมแปลงได้เหมือนนะครับความเป็นธรรมชาติพี่น้องดูครับความเป็นธรรมชาติ นี่ครับอาจารย์นันจะทำมือนิ่งๆให้พี่น้องเห็น เนื้อหาแบบนี้ พระกรุนั้นบางครั้งเราต้องดูที่องค์พระเป็นหลักนะครับ ไม่สามารถจะดูที่ตำหนิพิมพ์ทรงแล้วก็บอกว่าโอ้องค์นี้เจ๊ตำหนิไม่มีตรงนี้มันมันไม่ใช่พระกรุนะมันมี พยาธิสภาพหลายอย่าง ธรรมชาติเพราะว่ามันอยู่ในในดินอยู่ใน กาลเวลานะครับเพราะฉะนั้น ธรรมชาติจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก นี่ครับ ความสวยความเป็นธรรมชาตินี่ครับ นี่เห็นไหมครับ ความงดงาม โอ้โหเนาะพี่น้องเนาะ หัวใจละลายสำหรับคนที่ชอบนะฮะ ก็แบ่งบุญนะครับใครต้องการก็ สมบัติผัดกันชมนะครับติดต่อมากันแล้วกันนะครับแบ่งบุญได้ นี่ครับงดงามมากๆเนื้อหา เห็นไหมครับเอามือนิ่งๆให้เห็นนี่ครับความเป็นธรรมชาติ เนื้อหาความเป็นธรรมชาติเป็นไง ที่สุดอยู่แล้วนี่ครับ โอ้โห นี่ครับ นี่คือ ที่สุดของที่สุดของพระซุ้มกออีกองค์หนึ่งนะครับ